ประเสริฐเร่งจัดระเบียบ เอส เอ็ม เอส ให้ลงทะเบียนใหม่ทั้งระบบล้างบัง เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์หลอกลวงนายประเสริฐ จันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดี อี เปิดเผย ว่ากระทรวง ดี อี ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งมาตรการป้องกัน และปราบปรามการก่ออาชญากรรมออนไลน์ โดยเฉพาะกรณีของ เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์หลอกลวง จากการก่ออาชญากรรมออนไลน์ของมิจฉาชีพที่ผ่านมา พบว่ามีการใช้ช่องทางของ เอส เอ็ม เอส หรือข้อความแนบลิงก์ในโทรศัพท์มือถือของประชาชนเป็นจำนวนมาก โดยลิงก์ดังกล่าว อาจเป็นช่องทางที่มิจฉาชีพใช้ในการติดตั้งระบบดึงข้อมูลส่วนบุคคล หรือดูดเงินในบัญชีของประชาชน ซึ่งสร้างผลกระทบและความเสียหายให้กับประชาชน ดังนั้น กระทรวง ดี อี จึงร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กทสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตอน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และผู้ให้บริการเครือข่ายโทรคมนาคม เร่งดำเนินมาตรการป้องกันการส่ง เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์หลอกลวง โดยมีสาระสำคัญดังนี้ หนึ่ง การลงทะเบียน Sender Name ใหม่ทั้งระบบภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ และต้องมีการลงทะเบียนทุกๆปี เพื่อให้สามารถระบุว่าผู้ให้บริการและผู้ส่ง เอส เอ็ม เอส คือใคร สอง มาตรการความปลอดภัยสำหรับการส่ง เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์ดังนี้ สองจุดหนึ่ง ผู้ส่งข้อความ Sender Name เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์จะต้องลงทะเบียนกับผู้ให้บริการเครือข่ายทุกครั้ง สองจุดสอง สำหรับการลงทะเบียนการส่ง เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์จะต้องระบุรายละเอียดของข้อความและลิงก์เพื่อให้ผู้ให้บริการเครือข่ายตรวจสอบลิงก์ก่อนที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปยังผู้ใช้บริการ เวนอาเซอร์ สองจุดสาม หากกรณีที่มีการตรวจพบข้อความแนบลิงก์หลอกลวง ข้อความแนบลิงก์ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน ข้อความอื่นที่สามารถใช้เป็นช่องทางในการติดต่อถึงบุคคลอื่น เช่น ไอ ดี ไลน์ ทั้งนี้มอบหมายให้ตอนดำเนินการ โดยใช้อำนาจตาม พรกมาตรการป้องกัน และปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พสิบจุดสองห้าหกหก โดยให้ดำเนินการแจ้งผู้ให้บริการเครือข่ายยกเลิกสัญญาบริการกับผู้ส่งข้อความ Sender Name และผู้ให้บริการต้องแจ้งข้อมูลการลงทะเบียนของผู้ส่งข้อความให้กับทางตอนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ส่งข้อความต่อไปสำหรับมาตรการ Cleansing Sender Name ดังกล่าว จะเป็นการป้องกันและปราบปรามมิจฉาชีพในการส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์หลอกลวงเพื่อใช้ในการติดตั้งระบบดูดเงิน หรือข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้บริการโทรศัพท์มือถือ ซึ่งจะช่วยลดความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประชาชนได้เป็นจำนวนมาก โดยกำหนดลงทะเบียนให้ผู้ส่งข้อความจบภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ อย่างไรก็ตาม กระทรวง ดี อี มีความห่วงใยประชาชน โดยขอให้ตรวจสอบอย่างละเอียด หากมีการส่ง เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์เข้ามาจากผู้ส่งข้อความ เบอร์โทร ที่น่าสงสัย หากมีการแอบอ้างในข้อความว่าเป็นหน่วยงานรัฐ เจ้าหน้าที่รัฐ หรือธนาคาร ขอให้ตั้งข้อสังเกตว่าหน่วยงานราชการ และหน่วยงานรัฐวิสาหกิจต่างๆ ไม่มีนโยบายในการให้ข้าราชการ พนักงาน หรือเจ้าหน้าที่ส่ง เอส เอ็ม เอส ผ่านเบอร์โทรส่วนตัวถึงประชาชน โดยหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามผ่านสายด่วน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมกันนี้ขอให้ประชาชน ยึดหลักสี่ไม่ คือ หนึ่ง ไม่กดลิงก์ สอง ไม่เชื่อ สาม ไม่รีบ และ สี่ ไม่โอนรองนายกประเสริฐ กล่าว ห้าสิบเอ็ด แยกภาค